สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ครับผม มาโผล่เป็นจังใดจังใดเนาะครับ นี่ครับ เนี่ยโดมเนี่ยโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง รถป๋าโก้กับรถป๋าเอกครับ รถป๋าโก้มีคำสั่งให้เข้าโดมครับ ไม่รู้ว่ามาทำไมโปรดติดตาม <laughs> ครับผม ตอนนี้เข้ามาถึงโดมแล้วครับถึงโดมบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ป๋าเอกมันก็อยากมานำครับเอามากับมา ป๋าเอก อยากมากับป๋าโก้ อยากแลนั่นกับป๋าโก้ อยากแลน้ำลูกพี่มา น่าจะพักสักครู่แล้วเดินทางต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวรอคำสั่งก่อนว่าจะให้ออกชั่วโมงครับเดินทางไปที่อำเภอหล่มสักครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เดินทางมา300กว่ากิโลพี่น้องจากบ้าน ดอนใหญ่ครับอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ เดินทางมา300กว่ากิโล ครับ เครื่องมาตั้งแต่ครับพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องในเบื้องก่อนครับ รับเครื่องก่อน เดี๋ยวรอฟังคำสั่งก่อนครับว่าจะไปกี่โมงครับ ครับบ้านหลังที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทีมงานเราทุกคนตรงนี้คือบ้านหลังที่สองครับ เดี๋ยวได้กลับมา ลูกก็ได้เข้ามา
หนูอั่นมาเอาของค่ะ
บ่
แม่นค่ะ
ก็สิไปต่อเลยบ่
หนูน่าจะนอนนี่ล่ะค่ะนอนไกลเพราะว่า
นอนก่อน
อั่น แม่เลาก็ฉีดยามาแม่พ่อ
บ่
ออกจ้ะ
มีแห้งจึงไปต่อเนาะลูกเนาะ
จ้ะอีพ่อสิออกไปเลยบ่คะ
รอคำสั่งเพิ่นก่อนครับว่าเพิ่นจะให้ออกไปตอนใด
อืม ไปค้างแรมเลยเนาะค่ะ
อาจจะเป็น แลงๆก็ได้ครับ
แลง
แม่นพักจัก2-3 ชั่วโมงก่อน
อาบน้ำอาบหยังจั่งค่อยออกไป
แม่นครับ ไปฮอดพุ่นก็สิ คันออกแลงๆแหน่มันเหลืออีก400โล
400โล
แม่นครับ
โอ้7 ชั่วโมง6 ชั่วโมงพู้นล่ะ
อย่าว่าแหม เฉพาะคันแล่นในทางเรียบธรรมดา8ชั่วโมงรถบัสตึงจอดเข้าปั๊มมันก็ ตีไปโลด50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะลูกเนาะ
จ้ะ8เนาะพ่อบ่อยู่
แม่น8ครับ8 ถึง 9 ชั่วโมงครับ
ส่ำไปกรุงเทพเลยติ
แม่นครับโอเค
มาให้ทีมงาน
บัดมันวิ่งขึ้นเขาด้วยไงลูกเขาภักดีชุมพลครับ
แนมเบิ่งบ่ได้ อุ้ยเขาเนาะ
แม่นครับแล่นได้30 40เอาง่ายๆเลยว่าต้องมี8ถึง10ชั่วโมงล่ะพี่น้องครับค่อยไปค่อยมาเราบ่ได้ไปแรงครับ400 กว่ากิโล
เพื่อความปลอดภัยของทีมงาน
แม่นครับ
ดอกยางเราดีสุพรรณอยู่พี่น้อง้
โอ เปลี่ยนใหม่หมดครับ
เปลี่ยนใหม่เบิด
ยางเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว แม่นครับ คุยกับนางเอกปอมแปมครับพี่น้อง อันนี้ของไผเอก ของอาจารย์สุทินบ่ แม่นบ่ ของอาจารย์สุทินแม่นบ่กูสิบ่ได้ไปเอาไง เราบ่เราก็
ผมสั่งน้ำลาหนึ่ง
ฮะ
ผมสั่งน้ำลาหนึ่ง
ใส่ซื้อเรามีบ่
จากแล้วเขาว่าตัวนี้แหละ
ไหน
นี่สุทินเปลี่ยนไทยสง
โอเคเพราะว่าเฮาสิบ่ได้ไปเอาฮะ
เอาบ่ เอาน้ำบ่ ที่ไหนนอนเป้
เพราะอาจารย์สุทินเรากำชับมากครับว่าให้เอาครับ เอกไปเอาให้แล้วคือจบ บ่มอดจักบ่
ไปเลยเลยนี่
แม่นบ่
ไปอยู่เลย
แวะมาเฮ็ดหยังอะ แวะมาเฮ็ดหยังเอา แวะมาเฮ็ดหยังนี่มาซ้ำนี่มาเฮ็ดหยังมาซ้ำนี่ พร้อมกันแล้วบ่นี่ขึ้นเบิดแล้วบ่ มาส่งเขาซื่อๆมาส่งผู้ใด
มาส่งนักดนตรีครับมาลากู
ฮะ
มาลากูเอง
เขามาส่งคนนักดีกับผู้เอ
เนี่ย
แล้วแม่ปิยพรนั่นยังมาคันใด
ฮะ
ปิยพรนั่งคันนี้มาอยู่บ่
พี่พ่อน
ปิยพรแม่ปิยพรไหมปิยพรน่ะเมืองยโสน่ะ
บัวนะไปนั่งกันผม
อิหยังล่ะคือเอาถิ่มจังซี่
เก็บไปนะ
โอ้ ปวดไปแล้วเว้ยเฮ้ย มาเมาเอง ไปก่อนกูอยู่ดีเห็นบ่เดี๋ยวนี้
ไอ้นี่
มาเอาไปก็สั่น แล้วว่าสิทาไปพร้อมกัน
มีปัญหาอยู่ปากทางคุณนี่
นี่ๆๆย่างอยู่นี่ๆ ไปนำอยู่บ่
บ่
น่าจะออกไปเลยครับรถ เอกดีเข็ม ผมต้องรอคำสั่งครับเพราะว่าผมเพิ่นสั่งให้เขามาแต่ว่าเอกตีเข็ม เขามาเฉพาะจิตครับ ไปแล้วไปแล้วครับ แวะมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปไม่ดับเครื่องแล้วไม่ได้ดับเครื่องไปแล้วครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official วันนี้อัปเดตครับรถป๋าโก้แวะเข้ามาที่โดมครับ ส่งไปอีกไปแล้วครับผมลมซักครับ อีก400โลครับพี่น้องป๋าโก้พักอีกสักครู่เดี๋ยวรอคำสั่งว่ายังไงเนาะ ศิลปินบางท่านก็เข้ามาครับป้อมแปม ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังอีกให้ดูอีกครับรอบหนึงว่าป๋าโก้จะได้เดินทางอีกตอนกี่โมงครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องสวัสดีครับ